เยอะแยะเลย มาเลือก วันนี้เรามาเดินบิ๊กซีกัน ซื้ออะไรดีกัน ມື້ນີ້ຊຸມເຮົາຊິພາກັນມາຊື້ ມາຊື້ຫຍັງເຈ້?
ซื้อโทรทัศน์
มาซื้อทีวีกันนะคะวันนี้ เขาบอกว่าวันที่ 2 2 อะไรวะ 2 ธันวาเนาะ วันที่ 2 ธันวา วันที่ 2 ธันวา ทีวีซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ເຮົາຊິມາຊື້ທີວີ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปแจกเขา ซื้อทีวีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปแจกเขานะ ໄປ ໄປ ໄປເບິ່ງພຸ້ນນະ ໄປເດີນຕາມໄປພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ ວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ ທີວີຊື້ໜຶ່ງແຖມໜຶ່ງ. นี่ไง ทีวีซื้อหนึ่ง สั่นมากเลย ກ້ອງກະຊິສັ່ນໆໜ້ອຍ. ຢູ່ໃສວະ ເຂົາວ່າທີວີຊື້ໜຶ່ງແຖມໜຶ່ງ. ເຂົາວ່າໂທລະທັດຊື້ໜຶ່ງແຖມໜຶ່ງ ຢູ່ໃສວະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄືບໍ່ເຫັນ? ຫຼືເຂົາຫຼອກເຮົາວະ ເຂົາຫຼອກເຮົາມາບິກຊີບໍເຈ້ ຫຼືວ່າເຂົາເຈົ້າຫຼອກເຮົາມາບິກຊີ? ຄືບໍ່ເຫັນ ໃສບອກວ່າຊື້ໜຶ່ງແຖມໜຶ່ງ ຖາມເຂົາດິ. ວ່າຊິມາຊື້ທີວີຊື້ໜຶ່ງແຖມໜຶ່ງ ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເບິດແລ້ວ ທີວີໜຶ່ງແຖມໜຶ່ງ.
ທີວີໜຶ່ງແຖມໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ໂອ້ຍຕາຍ. ອຸດສ່າດີໃຈວ່າຊິຊື້ອັນທີວີໄປໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ ໄປຝາກເຂົາເຈົ້າຫັ້ນນາ ຂອງຂວັນປີໃໝ່. ວ່າຊິຊື້ທີວີໄປຝາກເຂົາເຈົ້າຂອງຂວັນປີໃໝ່ ຊື້ໜຶ່ງແຖມໜຶ່ງ ຫຍັງປະມານນີ້ຫັ້ນນາ. ບັດມາພັດບໍ່ທັນເຂົາເຈົ້າຊ້ຳ ໂອ້ຍຕາຍ. ບັດມາພັດບໍ່ທັນຊ້ຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປຊື້ອະໄລ ບໍ່ໄດ້ໂທລະທັດກໍໄປຊື້ໂທລະສັບເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ໄປ ເຮົາຊິພາເດີນໄປເຊັນທຣັນກັນ. ເຈ້ເຮົາຕໍ່ ລໍຊື້ໄອຕິມ ຕໍ່ຄິວ. ສ່ວນເຮົາມື້ນີ້ເປັນມືກ້ອງໃຫ້ເຈ້ ກ້ອງກໍຊິສັ່ນໆໜ້ອຍ ເພາະວ່າບໍ່ແມ່ນມືອາຊີບຫັ້ນນາ. โอ้โห มีแต่น่ากินกันทั้งนั้นเลย เค้ก ไอติม ของโปรดเราเอง นี่ดู อวดนะเนี่ย อร่อยไหม อุ้ย ไปเดินเซ็นทรัลต่อ สิพาทุกคนไปย่างเลาะเซ็นทรัลไปซื้อโทรศัพท์
บ่ได้ทีวีก็ซื้อโทรศัพท์
<laughs> บ่ได้ทีวีก็สิไปซื้อโทรศัพท์ ให้ลูกให้หลาน ให้เด็กน้อย
มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ กินไอติมแทน
เดี๋ยวสิพาไปกิน เดี๋ยวสิพาไปกินขนมจีน
ได้เลย เดี๋ยวหิวหิวพุ่น <laughs> นอนอยู่ห้องเบิดมื้อบ่ได้กินข้าว
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิพาเจไปกินขนมจีนนะคะ
เดี๋ยวไปกันเลยหิว ไปหาขนมจีนเลย
ใช่ไปซื้อโทรศัพท์
ไปโทรศัพท์ก่อน เออ ไปซื้อโทรศัพท์ก่อน
เดี๋ยวไปซื้อโทรศัพท์อยู่เซ็นทรัล อันนี้เราอยู่บิ๊กซีพระราม 2 ตอนนี้กำลังย่างไปเซ็นทรัลพระราม 2 นี่คือเส้นถนนพระราม 2 นี่คือทางเข้าหน้าเซ็นทรัลพระราม 2 ถึงแล้ว
ในร้านโทรศัพท์ร้าน
ไซสิพาไปร้านใดบัดนี้ ฮะ
นี่กำลังสิฮอดร้าน AIS ศูนย์ AIS
อันนี้ vivo ศูนย์
เซ็นทรัล
vivo
vivo ซื้อ vivo บ่
ไม่ใช่ปะ
ไปดู vivo ก่อนบ่
อยากได้ vivo น่ะ
เธออยากได้ vivo บ่
บอกเราอยากได้ vivo
นั้นไปดูกัน
ซื้อโทรศัพท์กัน ไปดูโทรศัพท์
นี่รุ่นอะไร 4,000 เอ้ย ไม่ใช่
ตอนนี้เจกำลังนั่งรอนะคะ รอ
ซื้อโทรศัพท์อีกนะคะ ซื้อโทรศัพท์ตลอดเลย คนรวยเขาซื้อกัน ล้อเล่นล้อเล่น ซื้อโทรศัพท์ฝากหลานเนาะ
จะปีใหม่
ซื้อให้หลาน
จะปีใหม่แล้วซื้อโทรศัพท์ฝากร้านดีกว่า
หลานอยากได้โทรศัพท์
คุณอาก็จัดให้สิคะ
ได้แล้ว
คุณอาเจ คุณเจก็จัดให้หลานสิคะ
ตอนนี้ก็จ่ายไปก่อน เดี๋ยวจะมาเยอะกว่านี้ เจ๊ใหญ่ใจะดีจะซื้อนี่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 
ว้าวได้แล้วโทรศัพท์
ได้แล้วก็ไปไหน
ตื่นเต้นเหรอคะคุณ
ตื่นเต้นนิดหน่อย
คุณได้เสียเงินแล้วคุณรู้สึกยังไงคะ
เสียว <laughs> เสียวมาก <laughs> รู้สึกว่า ใจหายนิดนึงวะ แต่ก็ได้ทอง โอ้ดีใจดีใจไป กันได้ของ ไปโทรศัพท์
ได้โทรศัพท์
ไปดีกว่า
หลังจากได้โทรศัพท์เราจะไปกินอะไรกัน
ไปกินข้าวปุ้น
ไปกินข้าวปุ้นกัน
ไปกินข้าวปุ้น ทางออกทางใดล่ะบัดนี้ ลงเทียม
ทางออกก็ทางเข้ามาคือกัน
<laughs> มันก็อันเดียวกัน ทางออกก็ทางเข้า
พอ ออกมาไหว้ เขาทางหนึ่งออกมาเจียวข้างเขาเนาะมันก็บ่แม่นติบ่
บ่แม่น เจ้าสิไล่กลับมาติ โอ้ออกมาข้างนอกแล้วก็ สีฮ้อนๆหน่อยนึงวะ
ออกมาข้างนอกหรือบุบบับบุบบับบ่ฮ้อน
แต่ข่อยอยู่ทางในข่อยหนาว
หนาว
ใส่เสื้อกล้ามมาขนาดนี้หนาวตัว คันเขาเจ้ายังไม่ได้ใส่ไฟเนาะคันไฟไทยนี่สวยเด้อ เดี๋ยวต้องมาถ่ายดูตอนเขาเจ้าเปิดไฟ วันคริสต์มาส
อุ้ยเฮ็ด เขาเจ้ากำลังเฮ็ดสองข้าง
เออ
เขาเจ้าเฮ็ดไวอยู่เนาะตอนเราย่างเขาแป๊บเดียว
ไว มื้อเดียวเขาก็เจ้าก็แล้วแหละข่อยว่า หาก็มาเห็นมื้อนี้บ่ดัก
เออ แม่นมื้อวานนี่ยังเดินอยู่เลยยังบ่เห็นหยังเลย
เขาจะเฮ็ดแต่5 โมง คิดว่านะ เฮ็ด5 โมงฮอด เที่ยงคืนก็แล้วแหละ
เฮ็ด5 โมงเที่ยงคืน
บ่ฮอดดอกบ่
เออ
แม้สิฮอดครึ่งหนึ่งแล้วเขาก็สิเฮ็ดครึ่งหนึ่งไว้ก่อนเนาะ
แม่น
มื้ออื่นก็มาเฮ็ดอีกครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวฮอดมื้อมันเราจะมาเดิน
เฮ็ด โอเค เดี๋ยวลง
มาเดินจะได้จะสิเมื่อบ้านปลา
เออ ข่อยย่านบ่ทันมาเดินอยู่บ่ ย่านบ่ทันมาเดินอยู่ ย่านเมื่อบ้านปะ ย่างไปตลาดบัดนี้
พาทุกคนย่างไปตลาดย่างนี่แหละ ไปทางใดก็คือมีแต่ย่างไปหมด
ย่างให้มีแต่ย่างทิ้งขยะก่อน มาแต่หึงหาก็ทิ้งขยะ ไปทางใด
ไป
ปลาเผานี่บ่70 บาท
มีร้านกับข้าวร้านนี้แซ่บๆ
เออ จักบาท30หรือ40
40มันแล้วแต่ราคา ไปกินน้ำยาไก่
เออ ใช้น้ำยาไก่
น้ำยาไก่ นี่น้ำยา
หรือน้ำยาป่า
น้ำยาป่า มีหลายน้ำยา พูดฟังนะ
ไปดู อันนี้ไก่
เออไก่ โอ้ยขนมจีนหม้อใหญ่ๆ
ค่อยจะเอาน้ำปลาค่อยจะเอาปลา
ขนมจีนมาแล้วข้าวปุ้นมาแล้ว
น้ำหมดมันกดไม่ออก
อุ้ยเป็นตาแซ่บแท้
นี่มันเหมือนกัน
เหลือไม่ขยับไปแล้ว แล้วติด
อะไร
อุ้ยเป็นตาแซ่บแท้
ถ่ายให้เบิ่งตอนอันนี้
สองจาน เรากินสองคนนะคะ
สองคน
ผักเยอะแยะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคน เออซื้อเลย พาทุกคนมาเซยสมเสื้อผ้าอีกแล้ว เซยสมนะ
ผ้าห่มเหรอสวยจังเลย
มาเซยสมเสื้อผ้า
เติมเสื้อสวยอ่ะ
เสื้อผ้าสวยๆ ได้เลยค่ะ
ได้ รองเท้ายาสีฟันแล้วก็ ไม่ได้ยิน
ได้แล้วค่ะคุณ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้หลาย
ได้หลายๆได้เขาได้โทรศัพท์อะไรก็ได้เกิบได้เกิบ อยู่นี่เกิบ แล้วก็ยาสีฟัน เสร็จแล้วจะกลับบ้านแล้ว สวัสดีนะคะบ๊ายบายนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บาย ไปค่ะ
ไป เสียตังค์แล้วกลับ